โอเคนะครับ ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ใครเข้ามาแล้วกดไลค์ให้ด้วยนะครับผมวันนี้เนี่ยเราอยู่กับ Dead by Daylight Mobile นั่นเองนะครับ บอกเลยว่าเปิดแล้วนะครับ ในส่วนของเซิร์ฟไทยแบบเต็มตัวนะครับ เปิดให้ได้ลองเล่นแล้วนะครับ แล้วก็เปิดให้สำหรับใครที่ชอบนอนดมหญ้าอยู่แล้วด้วยนะครับ คนที่นอนดมหญ้าบ่อยๆเนี่ยก็จะไปเล่นเซิร์ฟนอกเซิร์ฟซีเซิร์ฟ จีนเซิร์ฟสหรัฐอะไรก็ว่าไปนะครับ ที่เป็นโหลดมาจาก store นอกเนาะ นะครับ ตรงนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าข่าวดีมากนะครับเซิร์ฟไทยเราเปิดให้เล่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับกับ Dead by Daylight นะฮะสำหรับ Dead by Daylight เนี่ยเป็นเกมอะไรนะครับ เป็นเกมยังไงนะครับ Dead by Daylight เนี่ยเป็นเกมที่จะเล่นกันทั้งหมดเนี่ยก็คือ ผู้เอาชีวิตรอด 4 คนนะครับ แล้วก็ฆาตกร 1 คนนะครับ หน้าที่ของแต่ละฝ่ายเนี่ยก็คือฆาตกรเนี่ยจะต้องไล่ฆ่าผู้รอดชีวิตทั้ง 4 คนเนี่ยนะครับ แล้วก็เอาไปแขวนนะครับ ใส่ตะขอเพื่อทำการบูชา Entity นะครับสำหรับในเรื่องเนี่ยจะไม่พูดถึงนะครับ เดี๋ยวมันจะยาวนะ ก็คือเก็บให้ได้ 2 คนเนี่ยจะเสมอนะครับ ถ้าเก็บได้ 3 คนเนี่ยจะชนะในส่วนของฆาตกรนะก็คือเอาแขวนแล้วแขวนฆาตกรแล้วไม่มีเพื่อนไป แขวนฆาตกร แขวนผู้รอดชีวิตนะครับ แล้วผู้รอดชีวิตเนี่ยไม่มีเพื่อนไปช่วยนะครับ แล้วก็ตายคาตะขอที่เกี่ยวนะครับ แล้วก็ชนะนะครับ ก็คือฆ่า 3 นะครับ ส่วนผู้รอดชีวิตเนี่ยก็จะต้องหนีนะครับฆาตกรเนี่ยด้วยการปั่นไฟนะครับ เพื่อจะเปิดประตูออกจากมิตินะครับ ที่เรียกว่ามิติ Entity นะครับ หรือเขาเรียกว่ามิติอะไรไม่รู้นะจำเนื้อเรื่องไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะครับเนาะก็คือจะต้องหาทางออกนะครับ ด้วยการปั่นไฟนะครับ ให้ครบทั้งหมด 5 เครื่องนะครับ แล้วประตูก็จะเปิดให้ออกไปนะครับผมซึ่งในระหว่างที่เราจะเอาชีวิตรอดนะครับ ใน map ในแผนที่ต่างๆเนี่ยเราก็จะโดนฆาตกรไล่ฆ่านะฆาตกรก็จะมี skill มีกับดักมีนู่นมีนี่นะครับ ซึ่งตัวผู้รอดชีวิตเองก็ไม่น้อยหน้าเหมือนกันนะ ก็จะมีในส่วนของ skill เหมือนกันนะครับ เป็น skill หน้าตายังไงนะครับ ในเกมนี้เขาเรียกว่า perk นะครับ แต่ละ perk เนี่ยนะครับ ก็อย่างที่เห็นนะครับเรียงเรียงเนี่ย เวลาเราเล่นเนี่ย ตัวละครเราก็จะได้ skill ได้ perk มาเรื่อยๆนะครับ ให้เราเอามาเลือกจัดสรรให้มันเป็นสไตล์ของเรานะครับ ในส่วนของ skill นะว่าเราชอบไปช่วยเพื่อนไหมเพื่อนโดนห้อยเราไปช่วยเพื่อนไหมนะครับ หรือเราเป็นคนชอบปั่นไฟนะครับ หรือเราเป็นคนกวนๆห้าวๆหน่อยก็ไปจู้กับฆาตกรนะครับดึงฆาตกรให้เพื่อนได้ปั่นไฟนะครับ ก็ประมาณนี้ นะครับ โอ้ยเหนื่อยพูดเยอะนะครับแล้วก็ช่วงที่เปิดเซิร์ฟเนี่ยนะครับ ในส่วนของ เซิร์ฟเอเชียเนี่ยพี่ไม่เห็นนะว่ามันมีสุ่มนะครับ แต่เซิร์ฟไทยมันมีนะครับ สุ่มกาชานะ ใครที่มาเล่นนะครับ จะได้สุ่มฟรี10 ครั้งด้วยนะครับสำหรับเริ่มเล่นนะ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันในเกมครับสำหรับไอเดนก็มาละ สำหรับ Dead by Daylight นะครับผม โอเค เดี๋ยวกดหาห้องไปก่อนนะครับผม โอเคนะครับ เข้ามาในเกมแล้วนะ เราอยู่ที่ตระกูลยามาโอกะนะครับเป็นตระกูลของฆาตกรตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็น ตัว ซามูไรนะ ประวัติเขาเนี่ยค่อนข้างจะ น่ากลัวนะฮะเขาเป็นซามูไรที่ไล่ฆ่าประชาชนฆ่าคนไปเรื่อยฮะ แต่เป็นคนที่ไม่ดีนะที่เขาไล่ฆ่านะครับ เอาละฮะอย่างแรกเลยนะครับ การเล่นเป็น Survivor เนี่ยก็คือการปั่นไฟนะครับ แล้วก็จะมีการกดในส่วนของกดตรวจสอบทักษะนะครับ พวกนี้เนี่ย คือเราต้องกดให้โดนนะ ถ้ากดไม่โดนนะครับ เครื่องปั่นไฟเนี่ยจะช็อตนะครับ แล้วทำให้แจ้งเตือนในส่วนของฆาตกรนะ แล้ววันนี้เป็นอะไรลิ้นพันนะฮะ ลิ้นพันอะไรอย่างนี้เลยไอ้บ้าเอ้ยฆาตกรไปไหนไม่รู้ฮะ ถ้าไม่เจอกับฆาตกรเราก็จะปั่นไฟไปเรื่อยๆนะครับ แล้วหวังว่าเพื่อนเราจะรอดไปด้วยกันนะ เห็นสีขาวๆตรง ที่มันขึ้นตรวจสอบทักษะไหมนะครับ สีขาวๆเล็กๆตรงนั้นแหละนะครับ ถ้าเรากดโดนเนี่ยมันจะได้300เลยนะ ในส่วนของ แต้มนะครับ เฮ้ยเราปั่นจะเสร็จเครื่องนึงแล้วฆาตกรยังไม่มา เขาอาจจะเห็นเพื่อนเรานะ อุ้ยเสร็จไปแล้วหนึ่งเครื่องนะ เพื่อนเราก็ปั่นอยู่เราก็ปั่นใกล้จะเสร็จแล้วนะฮะ ตรงนี้เนี่ยฆาตกรไปไหนเอ่ย โอ้ยเห็นไหมได้300นะฮะ ดูจากด้านซ้ายนะ ได้ลิ้นพันจริงๆนะครับ ขอโทษจริงๆนะ ไม่รู้ทำไมมันพันเหมือนกันฮะ แล้วก็มีเสียงรถนิดนึงนะครับ บ้านอยู่ติดถนนนะ แงนแงนแงนออกไปแล้ว เอาละฮะ ตรงนี้ เราก็ปั่นเสร็จอีกหนึ่งเครื่องครับ ซึ่งฆาตกรไปไหนก็ไม่รู้ฮะ เวลาที่เราวิ่งเนี่ยมันจะมีรอยเท้าแดงๆอย่างเงี้ยมีรอยขีดข่วนนะครับ ซึ่งปกติเนี่ยจะไม่เห็นนะ จะเห็นก็เฉพาะเวลาที่เราเอา perk มานะครับ perk พี่เนี่ยมันจะทำให้เวลาเราเดินเนี่ยนะครับเร็วขึ้น 10% หรือ 15% นี่แหละ <laughs> ฆาตกรมาฮะ ฆาตกรมาเพื่อน วิ่งเร็ว ยังไงฮะ หัวใจเต้นตุ๊บๆ ฆาตกร ไปไหนไม่รู้ เวลาที่ฆาตกรใกล้เราเนี่ยนะครับ มันจะทำให้หัวใจเราเต้นแรงนะเป็นการแจ้งเตือนนะครับ ก็จะมีฆาตกรบางตัวที่มันไม่ค่อยเตือนนะ อย่างพวก เจสันอะไรพวกนี้เนี่ยก็ไม่ค่อยเตือนนะครับ อาจจะต้องใช้ perk แมวเข้ามาช่วย เครื่องนี้ใกล้เสร็จแล้วเดี๋ยวเราซ่อมก่อนฮะ เรียบร้อยฮะ เหลืออีก2เครื่องครับผม ตรงนี้ฆาตกรยังตีใครไม่ได้เลยหวัดดี เดอะไวท์หวัดดีครับ เอ้า เพื่อนโดนแถบครับ วิ่งเร็ววิ่งเร็ววิ่งเร็ว <laughs> ฆาตกร ยังไงฮะ เพื่อนวิ่งหนีหมดฆาตกรมาหรือเปล่าฮะ เพื่อนเจ็บนะเวลาที่ ผู้รอดชีวิตบาดเจ็บนะครับเฮ้ย แมวขึ้นนะครับเวลาที่ผู้รอดชีวิตบาดเจ็บเนี่ยนะครับ จะสามารถให้เพื่อนเนี่ยรักษาให้ได้นะครับหรือว่าคนที่มีกล่องพยาบาลนะครับก็สามารถรักษาได้นะครับ แมวขึ้นฮะ ฆาตกรมาหรือเปล่าฮะ ยังไงฮะ <laughs> น่ากลัว ผู้เล่นใหม่ๆบางคนนะครับอาจจะกลัวจนไม่กล้าปั่นไฟนะแต่จริงๆปั่นเถอะนะครับมันจะได้ชนะนะเกมเนี้ยมันต้องปั่นนะครับถึงจะชนะนะถ้าไม่ปั่นไม่ชนะนะครับตรงนี้เนี่ยเป็นประตูนะครับ ยังไง <laughs> กล้ากลัวไอ้บ้าเอ้ยฆาตกร ตะกี้แมวขึ้นนะครับคือพี่เอา perk แมวมาเวลาที่ ฆาตกรเห็นแล้วไปแล้วฮะแท็ปเปอร์ฮะ นี่ฮะ โอเคเสร็จเครื่องฮะ เวลาที่ฆาตกรเห็นเราเนี่ยนะครับแมวมันจะขึ้นไง ไม่รู้ทุกคนเห็นไหมฮะเวลาที่ฆาตกรเดินผ่านนะนั่นแหละนะครับ แต่เรายังไม่โดนไล่นะ เหลือเครื่องหนึ่งฮะ สวัสดีเพื่อนนู่นฆาตกรไล่ฮะเดี๋ยวเราวิ่งไปดูนิดนึงแล้วกันนะครับสำหรับฆาตกรนี่ฮะเพื่อนจุกอยู่เห็นปะ เห็นปะเห็นปะเห็นฆาตกรไหมฮะเขาก็จะไล่ฆ่าในส่วนของผู้รอดชีวิตนะ ประมาณนี้นะครับจริงๆเนี่ยเราเนี่ยสมควรจะไปปั่นไฟนะครับให้เพื่อนจุกนะ คนนี้เขาจุกเก่งมากนะครับแล้วฆาตกรเนี่ยจริงๆเหมือนจะไม่เก่งแต่เก่งนะครับนะฆาตกรประเทศไทยเนี่ยไม่แพ้ชาติใดในโลกนะครับเก่งมากนะครับ เก่งเลยนะบอกตรงว่าเก่งมากนะเดี๋ยวเราไปหาอะไรปั่นก่อนนะครับ ในบ้านเนี่ยเสร็จแล้วใช่ไหม มีอีกไหมฮะแถวนี้ เฮ้ยเราหาเครื่องปั่นไฟไม่เจอจริงเหรอเนี่ย สังเกตได้จากข้างบนนะครับไม่รู้ว่าฝั่งนี้เนี่ยโดนปั่นไปหมดหรือยังนะฮะ เหมือนฝั่งนี้จะโดนปั่นไปหมดแล้วมั้งนะครับน่าจะเหลือแต่ฝั่งนู้นนะเหลือเครื่องนึงนะครับเพื่อนน่าจะปั่นอยู่แหละเดี๋ยวเรา วิ่งวิ่งฮะดูว่าจะเจอไหม ถ้าไม่เจอก็เจอโทเทมนะครับหรือว่าเจอหีบเจอกล่องอะไรก็จะดีไม่ใช่น้อย เราจะได้เปิดได้แงะได้งัดนะครับ เสียงแท็บนะครับ เพื่อนจูเก่งนะ ตัวนี้จูเก่งมากฮะ สังเกตว่าฆาตกรก็เป็นด้วยนะ เราไม่โดนไล่รอบนี้ก็จะดีมากครับ เพื่อน แมวขึ้นฮะเขาไล่เราหรือเปล่าครับ โอเคเสร็จแล้วฮะ ไปเปิดประตูครับ เสียงแถบนะกิ้ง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 ฮะ นี่ครับเวลาเล่นก็คือพอเสร็จแล้วเนี่ยจะมีคนมาเปิดประตูนะครับแล้วก็นี่เลยฮะก็จะพากันออกไปนะครับถึงจะชนะนะรอด3เนี่ยก็ชนะแล้วนะครับ แต่ว่าเพื่อนเรายังอยู่ข้างในนะ เพื่อนออกไปก่อนนะครับแต่อีกคนนึงยังไม่ออกเลยฮะ จริงๆถ้าเราไปช่วยเพื่อนเนี่ยก็จะดีเหมือนกันนะครับแบบเอาเพื่อนออกมาอะไรเงี้ย เหลือคนนึงฮะเรายังไงฮะเพื่อนจะออกมาไหมเพื่อนประตูอยู่ฝั่งนี้ เอ้าเพื่อนล่วงฮะ ออก3ก็ถือว่าชนะแล้วนะ <laughs> ออกเลยดีไหมครับหรือว่าเขาจะไล่เราไหมเท่านั้นแหละล้มตรงไหนอ่ะ ล้มมองไม่เห็นด้วย เรียบร้อยห้อยอยู่ตรงนู้นฮะ คือถ้าเราอยู่ในนี้ไม่ต้องช่วยฉันโอเคฮะเพื่อนไม่ให้ช่วยนะครับโอเค กำลังจะวิ่งไปช่วยนะครับอยากให้รอด4แต่รอด3ก็ถือว่าชนะนะครับเพื่อนคนนี้น่าจะได้แต้มไปเยอะมากนะ อันนี้ถือว่าเราดวงดีนะครับที่เพื่อนเราเล่นเก่งนะปกติไปเล่นคนเดียวเนี่ยก็จะโดน ยับยับเลยนะครับก็คือแบบฆาตกรไล่ตีไล่ตีแล้วก็คือฆาตกรไทยเก่งอยู่แล้วนะเพราะว่าเล่นมา ทั้งในคอมแล้วก็แบบ เล่นเซิร์ฟนอกมาก็เลยเก่งนะครับ พอจบแล้วเนี่ยมันก็จะสรุปแต้มมานะครับใครมีประโยชน์ใครทำอะไรนะครับก็จะได้แต้มไปเยอะน้อยก็ตามแต่นะครับที่เราเล่นกันนะ ในส่วน เวลาที่เลเวลตัวละครเราอัพเนี่ยนะครับมันก็จะได้ skill ขึ้นมาด้วยนะครับแบบนี้เลยอย่างที่เห็นนะครับว่ามันก็จะมีพวก perk ขึ้นมาใหม่นะครับแล้วก็สามารถกดรับได้นะครับผม นะเฮ้ มีกิจกรรมด้วยนะครับ นะมีวอยพาร์ทด้วยนะในส่วนของเซิร์ฟไทยนะ สุดยอดนะเซิร์ฟไทยเปไม่แพ้ชาติใดในโลกจริงๆนะครับ โอเคนะในส่วนของตัว Dead by Daylight นะครับในส่วนของฆาตกรเนี่ยเดี๋ยวขอไปฝึกก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวจะมาเล่นให้ดูนะคือเล่นฆาตกรได้ห่วยแตกมากนะครับ แล้วก็อย่างที่เห็นอะ Survivor ก็ยังไม่เท่าไหร่นะครับยังกล้าๆกลัวๆที่จะเล่นด้วยนะครับก็หวังว่าจะเป็น เขาเรียกอะไรอ่ะเป็นแนวทางเป็นการอธิบายที่จะทำให้น้องๆหลายๆคนเนี่ยที่จะเข้ามาเล่นนะครับเอ๊ะมันเป็นเกมอะไรเล่นยังไงนะครับ จะได้เข้าใจนะว่าหน้าที่ของฆาตกรกับผู้รอดชีวิตเนี่ยนะครับแตกต่างกันยังไงแล้วต้องทำยังไงถึงจะชนะนะครับผม โอเคนะครับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะฮะยังไงก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับนะใครยังไม่กดกดไลค์ให้ด้วยนะครับแล้วก็ใครที่กดติดตามแล้วไม่แจ้งเตือนนะครับให้กดใหม่นะครับแล้วก็กดออนนะครับมันก็จะแจ้งเตือนเวลาที่ลงคลิปนะครับก็ขอบคุณทุกคนฮะแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ใน คลิปต่อไปแล้วกันนะครับ ขอบคุณครับ